<laughs> ไลฟ์ตัดคืออะไรวะ อะไรคืออยู่ดีๆไลฟ์ตัด เอา เป็นเรื่อง โอ้ย <laughs> อะไรคือไลฟ์อยู่ดีๆไลฟ์ตัดเนาะ อืม YouTube บอกไม่ทนแล้ว ตัดเองเลยเว้ย เน็ตกระชากขนาดนี้ ใครจะดูวะเนี่ย โอ้ย ช่องคุณภาพ เยี่ยม เออว่ะ ผมมีนี่กี่ใบนะ ไม่ใช่ตัดตอนผมสุ่มใช่ไหม ผมตัด <laughs> ผมสุ่มตอนมันตัดแน่เลยดูทรง เรียกคนดู กล้วยกล้วยกล้วยเสียบๆหนีนอนละ เออเออนอนนอนไปไปไปนอนไป ไล่ตัดคืออะไรวะ อ๋อ อืมฮึ อ๋อ เตียงพวกนี้ยังไม่แลกเนาะ ใช่ปะ เดี๋ยวแลกให้หมดเลย ช่องคุณภาพของผมของคุณอยู่นี่แล้วนะครับ ไล่ตัดเฉย เออ มีแววตัดอีกแล้วเนี่ย แค่เล่นเฉยๆก็หมุนเนาะ โอ้ย
わかりました。今まで通りに皆をリードします。
คุณภาพคุณภาพเยี่ยมเยี่ยม รอบนี้ไม่ได้หมุนรอบนี้ตัดเลยครับ
さっさと片付けないとね。激殺の月見つけましたよ。もう寝る時間だよ、君たち。
激殺の時間だ。予想通りの攻撃ですね。
เนี่ยพอมันฟาร์มง่ายปุ๊บมันก็น่าเบื่อนิดหน่อย
素晴らしい戦術でした、指揮官。
แต่พอมันเยอะมันก็น่าเบื่อเหมือนกัน ผู้พัฒนาบอกว่าเอาอะไร มันบอกแลกเตียงนะแลกเตียงอย่าลืม เดี๋ยวค่อยแลกมา แลกให้หมดนะ คอลเลกชันนะ The Winner บัลลังก์ผู้ชนะอ่ะ ทีมยุคบุกเบิก ทำยังไงได้ รู้สึกเหมือนคนป่าแล้วมันอยู่ มาอยู่กลางยุคอะ แบบมาปุ๊บก็ทำอะไรไม่ถูกตามอะไรก็ไม่ทัน ตัวที่แบบบังคับให้ทาสไปตีก็ยังไม่รู้เลย เอ๊ะเหลืออะไรวะ <coughs> นี่เหลือแต่งเพลงแต่งเพลง แต่งเพลงกันแต่งเพลงกัน เอาละ Still what is song headed back to Melody อ่ะเราเลือกเป็นแบบใหม่แล้วกันเนาะ เครื่องดนตรีที่ใช้ Beautiful Piano Music หรือ Lively Piano Music เอาแบบงดงาม หรือว่ามีชีวิตชีวา ขอแบบงดงาม เครื่องประกอบฟลุตหรือไวโอลิน ขอเป็นฟลุตแล้วกัน แบบใหม่แบบใหม่ ฟังดูกัน ขยันเหลือเกิน ขยันหมุนเหลือเกิน นี่ผมมีอะไรบอก มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นกิจกรรมที่มันกดตามเพลงเนาะ สมัยนู่นแหละ สมัยก่อนผมเลิกเล่นน่ะ ซึ่ง ผมนั่งเล่นทั้งวันน่ะจนผมได้อันดับ30ของเซิร์ฟ global เอ้ยไม่ใช่ดิอันดับ50ของเซิร์ฟ global อ่ะ ผมอ่ะไม่กดพลาดสักอันผมแค่ไม่ได้ perfect เฉยๆ ถึงตอนนั้นผมแคปหน้าจอไว้ผมไม่รู้ผมยังเก็บไว้หรือเปล่าตอนนี้ แต่หมายถึงว่าผมเคยติด top 50ของเซิร์ฟ global ด้วยการเล่นเครื่องดนตรีไอ มินิเกมดนตรีอะมินิเกมหลักไม่เล่นนะไปเล่นมินิเกมอื่น <laughs> งงตัวเองเหมือนกัน โอเค
機械生命体と私たちアンドロイドを分かつものは何だろうか。
นี่นะครับน้ำหนัก 2B นะครับ148กิโลกรัมนะครับใครอยากอุ้มนะครับอุ้มเลยครับ
人類文化。
ลองไหมลองดูนะ ตีไม่ได้ช่างมันนะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้จำได้เหมือนเคยเล่นอยู่นะ ไอตัวเนี้ย เคยแบบให้เรามาบังคับเล่นอยู่ Fight with all your might and passion <laughs> ไม่มีจุดอ่อนเลยเหรอ เอา ไม่มีก็ไม่มี
あなたの構造体たちに手本を見せてあげるわ。
สู้ด้วยแบบว่าสู้แบบ ยกนิ้วโป้งให้กันอะ แบบตีกันเลยอะไม่แพ้อะไรเลยอะ อึ๊บ เอ้ยไม่โดนเลยวะ หลบไม่ถูก โอเค อึ๊บ อึ๊บ หลบได้วะ
目標捕捉。みんなを守る。
เฮ้ยหลบมันก็หลบเราวะ อึ๊บ อ่ะกดไปเลย ไปมา สวย ไปอีกซีหนึ่ง
遅い。私も。
อึ๊บอึ๊บอุ้ย โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ
大丈夫です。
อุ้ยต่อยแรงกันนะ หลบได้ปะ
やってみせる。
อึ๊บ อึ๊บ ขอสีเหลืองอีกอันนึง โอ้ยเนาะ
深淵に私も行けます。
เฮ้ย เอาเรื่องนะ
深淵の業火で全て終わらせてあげる。みんなを守る。
นี่ขนาดเวลแรกเนี่ย เวลสุดท้ายตีตายไหมเนี่ย
星々はあなたたち。深淵へと導く。
เอา โอ้ยโอ้ยขาอ่อนจังอะ
私も行けます。
โอ้ย <laughs> ทีมไม่ต้องการสีฟ้ามันก็ให้มาเนาะ
弱い。私。深淵の業火で全て終わらせてあげる。
โอ้ย เล่นเกมนี้ก็ได้นึกถึงวันเก่าๆ <laughs> นึกถึงกิจกรรมที่นะครับจะได้ไม่ได้มาพอเข้าสู่เกมมันก็หลุดๆอยู่อย่างนั้นเซ็งเลย มันกินสเปคครับ เพราะว่าแบบ เนื้อหาอะไรเงี้ยมันก็เยอะแถมฉากต่อสู้โอ้โหบึ้มบั้มอ่ะ พร้อมที่จะพังโทรศัพท์คุณอ่ะ เข้าใจได้ หมุนอีกแล้ว เออ เดี๋ยวนะ อันนี้แพ้อะไรแพ้ไฟ อันเนี้ย แพ้มืด ขอลองเอาน้ำแข็งไปเล่นดูแล้วกัน
わかりました。指揮官の選択なら間違いないでしょう。ちゃんと利用。
長く
อาน่าจังหวะอย่างเป๊ะ
切り開きます。
ตีมาเลย ตีเยอะๆอย่างนี้ชอบ
私の視界を
切り開きます。
ตีเยอะอย่างนี้ชอบ โคมล่างนี้ชอบบอกเลย อึ๊บ
先陣のカラスバ。この一撃。
อึ๊บ
見つけましたよ。
โอ้ย
私の刃になってください。
見つけましたよ。
激殺する。目を安らかに眠れ。
予想通りの攻撃ですね。この一撃で勝利への道を切り開きます。予想通りの攻撃ですね。
道、切り開きます。私は指揮官の翼。
อึ๊บ
先陣
ゲートか。
カラスバよ。私の刃になってください。
ตุ้ม เออคอมโบหลุดไง
この尊
เอื้อ เอื้อ
勝たなければ無意味です。
ตีมาเลย
ゲート片
ตีมาเลยจีซี
切り開き。
ตีมาเลยแฮรี่หมดอ่ะตีไม่เข้าหรอกเออ เออไปโดน
私の
ตีมาเลยครับ
この一撃で勝利への道を切り開きます。
激殺太陽
โอ้ย
見つけましたよ。
激殺する。目を閉じて安らかに眠れ。
ปึ๊บสวย
この一撃で先陣カラスバよ。私の刃になってください。
ปัง เออ เอาน้ำแข็งมาตีง่ายกว่าเยอะเลยตีทีๆอย่างนี้ชอบมากเลย แช่มันด้วยเนี่ยตีฟรี
予想通りの攻撃ですね。
もう寝る時間激殺する。
ไป
目を閉じて
ไม่ตาย
安らかに眠れ。
ปิดฉากเลย ตายแล้ว
これが最後の戦いだといいですね、指揮官。
คะแนนดีกว่าอันนี้เยอะเลย อืม
会は眠る
เอาไว้
ないよ。
ตีมา สวย
退きなさい。
ケーキを片付けない。
見つけましたよ。
カラスマよ、私の刃になってください。
เน้น skill พอครับร่างนี้ แป้ง
落ち着いてか。
道、切り開きます。
ตีมาเลยตีฉันสิ
さっさとか、もう寝る。会は眠る。
โอ้ย
切り開きます。
激殺。
ตีทีไม่ทันตั้งตัว
目を閉じて安らかに眠れ。ケーキを片付けないといけないようだね。その
カラスマよ、私の刃になってください。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บจัง
勝たなければ無意味です。
道、切り開きます。
長く眠れることは、会は眠る激殺する。目を閉じて安らかに眠れ。
先人のカラスこの一撃で退きな。カラスマよ、私の刃になってください。
ตูม
勝たなければ無意味です。私の視界の
ケーキを片付けないといけないようだね。人の眠りを邪魔する。
この一撃で勝利への道を切り開きます。
会は眠るつもりはないよ。
道、
激殺する。目を閉じて安らかに眠れ。
เนี่ยทีมเนี่ยมันสำหรับผมมัน combo ง่าย เล่นง่ายไปหมดเลย
退きな。
見つけましたよ。
カラスマよ、私の刃になってください。
ตูม เออเออเออ
勝たなければ無意味です。
ใจเย็น ตีมาอีกดิตีมาอีกดิสวย
私の視界の外へ。
โอ้ยกดผิด
切り開きます。
長く
隙見つけましたよ。
激殺の時間だ。激殺する。
ตู้ม
目を閉じて安らかに眠れ。
ตึ๊บ
退きなさい。
隙見つけましたよ。
エヴァ。カラスマよ、私の刃になってください。退きなさい。
落ち着いて考えました。
道、切り開きます。
จบแบบเท่ๆไปเลย
この一撃で勝利への道を切り開きます。
สวย
素晴らしい戦術でした、指揮官。
โอเคพอใจพอใจ แค่พอใจไม่ได้ถือว่าดี
なんだこいつ。
A2 ดาวเลยเมื่อกี้ อะไรกันเจ้านี่ ใช่ไหม ดูของแรกดีกว่า โอเค quest เคลียร์หมดแล้ว ใครอยากดูผมไม่นี่หรือเปล่า เล่น Rainbow Six หรือเปล่า ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะ เน็ตก็หมุนๆสักนิดหน่อย ก็ถ้าอยากดูเดี๋ยวผมอาจจะไลฟ์ต่ออะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่อยากดูผมก็จะไปพักผ่อนละ ไม่ต้องคิดมากครับ ผมแลกมาเฉย ผมแลกมาเพราะว่าผมมี แต่ผมไม่รู้ว่ามันดีที่สุดหรือเปล่า skin เนาะเฮ้ยน่ารักอยู่ ดูดีอยู่ mark ไว้ก่อน อันไหนสวยผมจะ mark ไว้นั่น แค่นี้ก็ไม่มีอะไรน่าแลกเท่าไหร่ละ เนี่ยปกติผมจะ แลกสิ่งที่แบบว่ามันดูสวยดีเลย <coughs> อันนี้ skin อาวุธ ไหนดูดิ อันไหนที่ อันนี้เจ๋ง เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อันนี้ของคามุย ชัวร์ ใหญ่ขนาดนี้ ใช่ไหม ไม่มีเขียนบอกเลยนะ วางแผนเปิดตัวละคร patch หน้าไว้บ้างไหมครับ หรือเราจะเก็บ เปิด เบอร์ยาวเลยครับ อ๋อ ผมว่าจะวางแผนเก็บไว้เปิดเวอร์จิลยาวเลยครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมตามไม่ทัน ผมท้อ ก็เลยจะเอาแค่ตัวแบบตัว collab อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าจะเอาแบบตัว patch หน้าด้วยอะไรเงี้ย มันก็แบบว่าต้องคำนวณนั่นนู่นนี่ต่ออะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าผม ค่อนข้าง full กับเกมนี้ละ เข้ามาเล่นว่าจะสุ่มเวอร์จิลเอาเฉย ครับ แต่ถ้าอยากดูไลฟ์ผมก็อาจจะ ไลฟ์ให้ดูฟาร์มให้ดูเฉย ประมาณนี้ครับ ส่วนในเรื่องก็แน่นอนครับไม่ได้ตาม ไม่รู้เลย เพราะปกติผมเล่นในมือถือผมจะถนัดกว่าแต่ว่ามือถือผมจะขิดแล้ว <laughs> ดูดิ อัลฟาคือเท่เท่อะเออ เป็นรูเซียเหมือนกันนะแต่ว่าเท่อะ ดีไซน์ออกมาเท่เกือบทุกชุดอะ เนี่ยดูดิ เท่หมดเลยอะ หึ อ๋อ อันนี้ภาพมันน่ากลัวเกินแล้วไม่อยากเอา โอเค อยากดูไลฟ์ต่อไหมครับถ้าอยากดูไลฟ์ต่อเดี๋ยวไลฟ์ Rainbow Six ให้ดูแต่ว่าตอนนี้ก็ฟาร์มหมดแล้วเสร็จแล้ว ชิวนะครับวันนี้ชิวๆ เปิดดาบมาทีหนึ่งมือถือค้างไปเลย บางทีมันเล่าแบบเอิดอะไรเงี้ย <laughs> โคตรสงสารอ่ะ มันไม่ไหวแล้วก็ปล่อยมันไปครับ พอมาเล่นในคอมก็ไม่ถนัดอีกเออเยี่ยม อืม อืม เนี่ยไอ้ระบบ ไอ้สัตว์เลี้ยงช่วยสู้เนี่ยผมก็ไม่รู้ ต้องไปอ่านดูต้องไปดูแบบเหมือน เริ่มเล่นใหม่ไปฟาร์มข้อมูลใหม่อะไรเงี้ย
この左腕の本当の力を知りたい？そうね。ここを灰にしても構わないなら見せてあげる。でもやめておくわ。また今度ね。
เหมือนถามว่า เห็นจ้องแขนซ้ายนานอะไรเงี้ยสงสัยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
疲れたなら何もかも諦めて私に全てを委ねなさい。
ถ้าท้อและยอมแพ้กับทุกสิ่ง
生かすこともとどめを刺すことも各地を放浪するでもいいわ。
และหนีมัน ปล่อยให้ฉันจัดการ ก็คือหากท้อแท้อะไรเงี้ย
ただし
เดี๋ยวฉันจะ take care ให้
降伏だけ は絶対にしないで。
คำพูดแบบน่ารักมากเลย ก็คือ ท้อแต่อย่าถอย เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวจัดการให้อะไรเงี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวลงไลฟ์เลยดีกว่าครับ พักผ่อนกันดีกว่า4 ทุ่มละ เจอกันครับฝันดีครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผมบ๊ายบาย